New Balance FuelCell Super Comp Elite V กระแสแรงที่สุดณเวลานี้นะครับ มาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันนะครับ คู่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนเป็นใช้ PEBA นะครับ PEBA ขึ้นรูป Super Critical เหมือนกัน จุดถัดมานะครับ นั่นก็คือหน้าผ้าผ้า mesh แล้วก็ใช้เป็นเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Phantom Fit เทคโนโลยีดั้งเดิมของทาง New Balance ถัดมา Energy Arc แผ่นคาร์บอนเต็ม plate เว้าเข้าไปแบบนี้เลยนี่ดีไซน์ทรง Rocker Shape นะมีเชิดหน้าขึ้นนะ เชิดหลังขึ้น
ถัดมานะครับมาในเรื่องของตัวโฟมบ้างดีกว่านะครับ ตัวของ Elite วี สี่ เนี่ยโฟมถูกปรับมาให้มันมีการตอบสนองที่ดีขึ้นกว่าเดิม ความ firm ที่ได้มากับการตอบสนองที่ดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวนี้ให้ความชัดเจนที่สุด ใครอยากได้ feeling แบบนุ่มสบายและยังพุ่งได้ด้วยนะฮะ วี สี่ มันคือคำตอบ
ราคาขาย แปดพันเก้าร้อย บาท New Balance FuelCell Super Comp Elite วี โฟร์ นะครับ